สนับสนุนข่าวโดย มินเฮิร์บ สารสกัดจากใบยะนางแดงแท้ 100% บรรเทาอาการแสบร้อนกลางหน้าอกจากกรดไหลย้อน เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 1 เมษายน นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งและงานกาชาดประจำปี 2567 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึง 9 เมษายน ที่บริเวณโดยรอบศาลากลางจังหวัดราชบุรี ในพิธีมีนางพรศรีตรงศิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ จากผู้ประกอบการทุกอำเภอในพื้นที่การแสดง
พร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีเปิดที่บริเวณเวทีกลางหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
นะครับ พืชผลทางการเกษตรที่มีชื่อเสียง
โดยการจัดงานในครั้งนี้จังหวัดราชบุรี เหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี ร่วมกับส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชน ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรี ตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมให้ประชาชนมีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากชุมชน
ภาคราชการภาคเอกชนและภาคประชาชน
ให้มีการเติบโตมากขึ้น
จากร้านค้าซึ่งมีชื่อเสียงของจังหวัด
สำหรับพิธีเปิดเริ่มจากการจัดริ้วขบวนแห่ของหน่วยงานราชการและท้องถิ่น ชุมชน 8 ชาติพันธุ์ทั้ง 10 อำเภอ จากโรงยิมเนเซียมถึงศาลากลางจังหวัดราชบุรี ซึ่งแต่ละอำเภอนำของดีของเด่น ศิลปะวัฒนธรรม ตลอดจนตกแต่งขบวนอย่างสวยงาม ก่อนเปิดงานนายนิพัฒน์เนื้อนิ่ม นายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรจังหวัดราชบุรี ได้นำหมูหันจำนวน 50 ตัว มาให้นักท่องเที่ยวได้ลองความอร่อยของเนื้อหมูเมืองโอ่งฟรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้ย่างหมูและสับหมูแจก มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้าแถวยาว รอชิมหมูหันกันอย่างคึกคัก ซึ่งภายในงานตลอด 10 วัน 10 คืน ได้เตรียมกิจกรรมเด่นให้นักท่องเที่ยวได้ชมชิมช็อป ประกอบด้วยการแสดงและการจำหน่ายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ สินค้าจากผู้ประกอบการอุตสาหกรรม และสินค้าพาณิชย์ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี การจัดประกวดพืชผักผลไม้ นิทรรศการด้านเกษตร ประมง ปลาสวยงาม ด้านปศุสัตว์ ถนนอาหารอร่อย จากร้านชื่อดังของจังหวัด การประดับตกแต่งไฟ จุดเช็คอิน อุโมงค์ไฟ จุดถ่ายรูป แหล่งท่องเที่ยว การจัดคาราวานสินค้า และกิจกรรมบนเวทีกลางกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การประกวดธิดาโอ่ง การแสดงของชมรม To Be Number One พร้อมร่วมสนุกกับร้านมัจฉากาชาดการกุศล ของรางวัลมากมาย ทั้งนี้งานจะมีไปจนถึงวันที่ 9 เมษายนนี้ ที่บริเวณโดยรอบศาลากลางจังหวัดราชบุรี สนับสนุนข่าวโดย มินเฮิร์บ สารสกัดจากใบยะนางแดงแท้ 100% บรรเทาอาการแสบร้อนกลางหน้าอกจากกรดไหลย้อน